ดีแม่มาสองรนวันนี้องรานพี่ชายพี่ชายดีควก็ถือว่าได้มาส่งพี่ชาย่ไเสึกมันจุดปกอยู่หรือเปล่าะไรเอาจริงๆวันวันที่เห็นเขาก็คือก็คือตกใจตกใจแล้วก็ไม่ไม่คิดว่า จะเกิดข่าวดีขึ้นหรือว่าเราจะต้องมารุกข่าวนี้งงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คอยแบบว่าทักถ่แล้วก็มีแบบว่าคอยอัปเดตอาการที่ออกอยู่บ้างแล้วก็พอจะทราบข่าวอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออมนันแบบเออตามข่าววันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแบบไม่มันข่าวดีจริงๆหรออะไรเงี้ยก็ก็ตกใจถ้าทำได้ถามโอกาสที่คุยกับพี่หล่อนานหรือยังอะ สักพักแล้วค่ะในช่วงที่รักษาตัวเป็นช่วงที่เขาแบบอาการดีขึ้นแล้วหรือว่ายังไงใช่ค่ะถือว่าเป็นเป็นช่วงที่รักษาตัวอยู่ค่ะเพราะว่าคือโดยปกติคืออาจจะไม่ได้คุยแบบส่วนตัวแต่ว่าพี่สาก็จะแบบอยู่กับกับพี่กีตา้าตลอดแล้วช่วงที่กิต้าก็สนิทก,กับพี่อ้อเลยก็เลยแบบเออมีได้คุยบ้าง กับลูกคนแบบก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เมื่อก่อนมันเคยจะรู้สึกเสียดายเขารต่ว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแล้วก็เป็นพี่พีนาา่น่ารักผมเพื่นเราจริงจริงในช่วงที่หน่อยทำละครตอนย้อนกลับไปที่อ่องเป็นยังไงบ้างคะได้ร่วมงาน ถ้าของหนูไม่เคยถ่ายละครด้วยกันค่ะแต่ว่าเวลาเรามีงานช่องหรืออะไรเงี้ยเวลารวมตัวกันอะไรเงี้ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่เก่งสายดูช่องมานานใส่ดีบิวดิวกบบร่วมงานกับพี่สอทงใช่ค่ะใส่ทีมมาหรือเหตุการณ์ที่ทำได้ว่าโมีคนนี้แบบเป็นเอกลักษณ์ก็จริงๆนานมากแล้วค่ะหลายปีมากแล้วที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้ที่เราคอลซึ่งเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเพิ่งเข้าช่องใหม่ๆด้วยแล้วก็แบบยัง ปรับตัวได้แบบว่ายังปรับตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วเราต้องแบบไปถ่ายทาอยู่ต่างประเทศกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเหมือนพี่ออกก็น่ารักกับพีาสาตลอดเพราะว่า mm hmm. เหมือนกับเขาก็คอยให้กาลังใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราต้องไปถ่ายทาต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะยากแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ในตอนนั้นด้วยอะไรเงี mm ้ยค่ะใช่พี่ออกก็น่ารักกับพีาสาตลอดแล้วก็จริงๆก็ เหมือนเวลาหลังจากนั้นก็อาจจะแบบไม่ไม่ได้เล่นละครด้วยกันแต่ว่าเวลาเจอการงานช่องหรือว่าเจอกันข้างนอกก็จะคุยกันตลอดว่าเออทำไมเราถึงแบบยังไม่วนกลับมาเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะที่ไม่ได้มีโอกาสได้แบบกลับมาเล่นละครด้วยกันเลยนะก็ยังแบบก็ยังรออยู่ค่ละครกี่เรื่องอะไรนะทร่งงานวับกี่เรื่องเอ่อเรื่องเดียวค่ะวันที่เราคอยแต่ว่าก็คือแบบจังหวะมันก็อาจจะแบบไม่ได้วนมาเจอกันสักทีใช่ค่ะทั้งที่แบบ กอ้่าก็อยู่ในช่องกันเหมาอนกันเรามีอะไรอย่างที่ในวงการอะค่ะเขาเคยแบบทำแนะนำอะไรล้ท่านรู้สึกว่าโหแบบดีจังเลยเราสามารถลอาไปใช้กับชื่อได้จริงๆพี Sh ่พี่ชายคนนี้เคยมีให้ค no ่ะแนะนำอะไรเราจำได้แบบน่าใจเลยด้วยส่วนตัวที่สามรู้สึกว่าเอ๋อเป็นก็เป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เหมือนเหมือนให้กำลังใจและเป็นกันเองกับรุ่นน้องตลอดเวลาที่เหมือนเราทำงานด้วยไม่ว่าจะ งานอะไรหรือเจอบทเคทียเขาก็จะแบบเขาให้เราีว่าเราสบายใจแล้วก็ก็จะเห็นว่าทางในเรื่องการทำงานของพี่ของก็คือเขาเป็นคนเต็ม hmm. ที่กับเรื่องมากอยากะไรี้ ทเราอะไรก็ตามก็ไม่มีอะไรติดขัดอะไรอยากให้เขาเดินทางอย่างราบรื่นแล้วก็อยากให้เขาไปอย่างาสงบสุจสขจริงๆก็บอกให้ช่วยพี่ออกขอพี่ชัยให้หลับให้สบายนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็คือ,อไม่ต้องไม่ต้องเจ็บปวดหรือว่าเจ็บปวดอะไรแล้วอะไรเงี้ยให้เขาแบบไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่า ทุกคนขึ้นมาก็รักเขามากจริงจริงขอบคุณบนคะ่ะขอบคุณทุก่ายขอบคุณ